กลางดงพงป่าเขาลำเนาภัยไกลสังคม มีแดนรื่นลมแสนชื่นชมมีเสรี ไรทุกสนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่ พวกเราเจ้าถิ่นนี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีครับพี่ตุ้มครับ
สวัสดีครับคุณสิงหราช
ท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่ราชพฤกษ์ปาร์คนะครับ มาแคมปิ้งกันและปรากฏว่ามาสะดุดตารถคันนี้ครับ จัดเต็มรอบคันเลยทีเดียว คุยไปคุยมาก็รู้ว่าเป็นพี่ตุ้มนี่เอง พี่ตุ้มครับ
ใช่ครับ
แรงบันดาลใจอะไรที่เราทำให้นึกถึงว่าอยากจะทำเป็นรถบ้านรถ camper ครับ
ครับ จากจากเมื่อก่อนฮะก็เป็นนักแคมปิ้ง บ้างก็เยอะเหมือนกันมันจะบ้างเยอะเยอะอยู่ขณะที่เอ่อเมื่อก่อนเป็น ข้าราชการอยู่
ครับ
ครับก็ไปเรื่อยครับแต่ก็จะใช้รถเอ่อรถยนต์ปิกอัพอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
ไปกางเต็นท์เอ่อพวกเต็นท์ ground อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วมันก็จะลำบากนิดนึงขนาดเอ่อ เอ่อคนอย่างเราอายุขนาดเราเนี่ย คือจะลำบากในการกางการเก็บอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
แต่เราก็มานึกถึงมันดูใน YouTube บ้างอะไรบ้างก็มา
ครับ
มาอ่ามีแรงบันดาลใจจาก YouTube ด้วยเป็นหลักที่จะทำให้เรา
ครับ
ต้องการรถตู้แบบนี้นะฮะ ซึ่งซึ่งก็มาเจอเมื่อไม่กี่ปีนะสองสามปีเนี่ยฮะ ครับ
แล้วรถตู้คันนี้เราสร้างเองหรือว่าเราจ้างเขาทำครับ
เอ่อส่วนใหญ่แล้วนะฮะส่วนใหญ่ผมจะทำเอง
อืม
นอกจากพวกเครื่องยนต์พวกอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ผมจะบิวเองเพราะว่าเมื่อก่อนเราก็ทำงานพวก built-in อะไรอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็จะมาบิวเองสร้างเองสร้างด้วยมือสองมือ
อ่า
ครับ สร้างเองทุกจุดนะฮะเราคิดเองออกแบบเอง ออกแบบเอ่อเป็น SketchUp มาก่อน
อืม ครับ
ออกออก SketchUp ปุ๊บแล้วก็เอ่อ plan ไว้ว่าตรงนี้ต้องอย่างนี้ตรงนี้คือเสร็จแล้วก็เราก็มาทำตามเราที่ออกแบบไว้ครับ
ครับ อืม
คือคือทั้งหมดมันอยู่ในใจมาก่อนแล้วก็เลย ครับมันถึงถึงเอ่อมันทำได้
อันนี้เขาเรียกว่ามาจากใจมาจากสมองสองมือของเราเลย
ครับ ครับทำด้วยใจฮะทำด้วยใจ
เอาละครับท่านผู้ชมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ รถคันนี้เป็น Toyota Hiace หลังคาสูง แล้วก็เครื่อง สองพันแปด นะครับ เครื่อง สองพันแปด มีกันชนหน้ากันชนหลัง
อืมครับ
เอามาเอามาอาบน้ำใหม่ มาทำสีใหม่
อืมครับ
ครับ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ต่อไปเราก็มาจะมาดูด้านซ้ายของตัวรถก่อนนะครับ เชิญครับ เชิญชมครับ
เออออนนิ่งข้างบนนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย ความยาวกว้างยาว
ออนนิ่งนี้สามเมตรครับสามเมตร กว้างสามเมตร แล้วก็ออกไปสามเมตรยี่สิบ
โอ้สบายมากเลยนะครับนี่เวลาไปนั่ง
สามเมตรยี่สิบครับก็จะกว้างหน่อยครับ
แล้วข้างบนที่เห็นล่ะครับ
ก็ ข้างบนนี่เป็นโซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์นะฮะเอ่อ
ขนาดเท่าไหร่ครับ
เอ่อห้าร้อยห้าสิบวัตต์
โอ้เต็มที่เลย
ครับ
และเห็นมี fairing ข้างหน้าด้วย
แฟริ่งกันลมครับ
อ่าครับ
กันลมเข้า กันเสียงด้วยครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังรถกันครับ
ครับ ครับเชิญครับ
ด้านหลังรถนี่เราก็ไม่ทำอะไรเยอะเนาะ
อืม ด้านนี้ก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรมากก็มีอ่าด้านหลังภายในนะมีคอมมีคอมเพรสเซอร์
อ่า
คอยร้อนครับ
โอเคครับ
ครับ
อันนี้เรามาดูด้านขวาของตัวรถ โอ้โห
ด้านขวาก็จะมีบันไดสำหรับขึ้นไป maintenance
เอา service แผ่นใช่ไหมครับ
พวกขี้ฝุ่น ครับครับผมปัดฝุ่นอะไรบ้าง ส่วนนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นชุดอาบน้ำ
อ่า
พอกางออกมาปุ๊บมันก็จะออกมาประมาณนี้ฮะครับครับคืออาบน้ำได้สบาย
ครับ ครับ ครับ
ถังน้ำเกาะตรงนี้ครับแล้วก็มีปั๊มฝักบัว
โอ้ เอาง่ายๆเลยเนาะสำหรับนักเดินทางจริง
ปั๊ม ครับครับ ใช่ครับมีปั๊มฝักบัวก็เสร็จแล้วแล้วก็เก็บง่ายๆบานเกล็ดระบายอากาศนะครับด้านในจะเป็นมุ้งลวดเป็นมุ้งลวดสามารถช่วยได้เยอะช่วยระบายความร้อนได้เยอะเลยครับตรงนี้ฮะส่วน snorkel เนี่ยฮะ snorkel นี้เป็นเป็นที่ร้อยสายไฟ
อืม
ครับร้อยสายไฟจากเอ่อสองร้อยยี่สิบแอมป์นะฮะยี่สิบสี่โวลต์สองร้อยยี่สิบแอมป์
จากโซลาร์เซลล์ลงมาใช่ไหมครับ
ขึ้นมาถึงนี่ครับจากโซลาร์เซลล์ลงมาไปเข้าเอาสองสองร้อยแอมป์สองร้อยแอมป์
อย่างนี้ไม่ไม่รั่วใช่ไหมครับ เพราะว่ามีตัวนี้ช่วยกันทั้งฝนทั้งลมอะไรต่างๆใช่ไหมครับ
ไม่รั่วครับ ไม่รั่ว ครับก็จะป้องกันดีฮะทั้งน้ำทั้งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันครับ
ก็จะทำให้แข็งแรง เชิญเชิญครับเชิญเชิญ
ไป
ครับเดี๋ยวมาชมภายในภายในรถนะครับภายในตัวรถ
อ๋อแล้วก็มี
ก็อันดับแรกก็จะเจอ
มุ้งกันแมลง
มุ้งลวดนะฮะมุ้งลวดนี่เป็นแม่เหล็กนะครับ เป็นแม่เหล็ก
เออเออเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
เวลาปิด ครับ
อย่างนี้สามารถติดข้างรถได้
ครับ ติดได้ครับก็ด้านใน ด้านในส่วนนี้ก็จะเป็นเก็บแบตเตอรี่นะฮะแบตเตอรี่เจล
อ๋อ
สองสองลูกครับ
โหดีจังเลยใช้แบตเตอรี่เจลปลอดภัย
สองลูกครับสองลูกก็ สองร้อยแอมป์
ข้างบนนี่แหละครับ
ส่วนข้างบนนี้ก็คือ นี่ฮะเอาพิคูตู้เย็น
โอ้กี่ลิตรครับตัวนี้
เก็บความเย็น อันนี้สามสิบลิตรครับ
อ่า
สามสิบลิตร
แล้วก็มีแอร์ด้วย
ครับ มีแอร์มีแอร์นี้ เก้าพัน บี ที ยู นะครับ เก้าพัน บี ที ยู ก็จะเย็นฉ่ำ
เพียงพอภายในห้องเนาะ
ครับเย็นฉ่ำ ครับก็จะได้เปิดเย็นน่ะคือจะได้สิบสองชั่วโมงหรือจะ ยันบ่ายอีกก็ได้ครับเพราะว่ามันจะชาร์จเข้าเรื่อย
โอ้ ทีนี้เรามาดูในส่วนของระบบไฟ
ครับ ครับผม
ระบบไฟนี่มียังไงบ้างครับเนี่ย
ระบบไฟตัวนี้ก็เป็น charger จากจากไฟอ่าสองร้อยยี่สิบนะครับเป็น charger อ่าแยกใครแยกตัวใครตัวมันเพราะว่ามันมีสองก้อน
ครับ อืม
ครับ
อ๋อเข้าใจแล้วอ่าก็คือไฟเข้าทั้งสองตัว
แยก ครับ ครับผมแยกแยกทั้งสองตัว พอเข้าไปสองอ่าสองก้อนปุ๊บก็จะออกมาเป็น เป็นเอ่อ ยี่สิบสี่โวลต์
อืมครับ
ยี่สิบสี่โวลต์ก็จะตัวนี้ก็จะมาดันออกมาเป็น
อินเวอร์เตอร์ใช่ไหมครับ
อ่าจะมาดันเป็นสองร้อยยี่สิบครับ
อ๋อ อินเวอร์เตอร์
ครับผม
แล้วในส่วน
นี่ นี่ช่องเสียบเสียบไฟจากอินเวอร์เตอร์
สองร้อยยี่สิบ ใช่ไหมครับ
ครับนี่จากจากไฟบ้าน ครับ
ชัดเจนเลย
ก็จะก็จะเขียนไว้เผื่อลืม
แล้วก็มีในส่วนของ
ครับ
เอ่อ ยู เอส บ
ชาร์จ ยู เอสบี
ี
ครับ
อ่า พอร์ตสิบสอง
แล้วก็
โวลต์
ก็นี้สิบสองโวลต์ครับ drop ลงมาเป็นสิบสองโวลต์ได้
ใช่ครับ อืม
ครับ
step down ลงมานะครับ
ครับผม
โอเคครับ ตรงนี้
ครับ
อ่า แล้วส่วนภายในตัวรถล่ะครับ
ภายในตัวรถเนี่ยผมก็จะบิ้วเองฮะ
อ่า มีชั้นวางของ
มีชั้นวางของก็จะมีกระจุกกระจิก
อ่า
ของใช้เล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้ฮะ
ครับ
ครับคือคือจะจะครบ
อืม
ค่อนข้างจะครบกว่าที่นอนธรรมดาที่เรานอนอยู่บ้าน
พื้นที่ตัวนี้พอเราทำที่นอนแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
มีความกว้างยาวประมาณเท่าไหร่ครับ
อ๋อตัวนี้เมตรห้าสิบครับพอๆกับเตียงสามอ่าห้าฟุต
อืม
พอกับเตียงห้าฟุตเลยครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเมตรแปดสิบ
โอ้สบายมาก
นอนได้สบายครับนอนได้สบาย
อืมไม่มีติด
ครับ
แอล อีดีรอบตัวรถเลย
ครับ ครับผม ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นที่เก็บพวกเอ่อยาเวชภัณฑ์ต่างๆนะฮะ จะมียามีพวกยาอมมั่งอะไรมั่ง ครับ แล้วก็ด้านนู้นก็จะเป็นเก็บพวกยาเหมือนกัน
อ่า
ด้านหลังก็เก็บของได้ฮะ ด้านหลัง
เอ๊ะวัสดุที่ทำนี่แปลกๆก็คือเรียบหมดเลยตัวหลังคานี่ใช้วัสดุอะไรครับ
ส่วนนี้ ตัวหลังคาเนี่ยฮะพอแดมเสร็จแล้วก็จะใช้พลาสูตร แผ่นพลาสูตรเอ่อสี่มิลนะฮะ
อืม
สี่มิลคอยบุ แต่ก็บุยากอยู่คนเดียว <laughs> ทำคนเดียวก็ทำยากมาก
ครับ รถคันนี้พี่ทำเองทั้งคันเลยเหรอครับ
ทำเองฮะ
diy ทั้งคันเลยเหรอครับ
ผลิตเองทำทำเอง
อ๋อ
ครับ
ก็ดู
ทำเองทั้งหมดเลย
อำนวยความสะดวกตามที่เราต้องการเนาะ
ครับผม
ที่นอนก็สูง
ที่นอนก็ง่ายๆฮะแต่ว่าก็นอนสบายเหมือน
เพราะรถคันนี้มีความสูงพอดีเลย
เอ่อความสูงรวมรวมนู่นนะฮะสองเมตรสามสิบ
สบายมากเลยคือลุกลุกตื่นขึ้นมานี่หัวไม่ชน
อ๋อไม่คือสบายเลยครับ
อ่าสบายเลย
ยังเหลืออีกยังเหลืออีกครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูภายหลังรถกันครับ
คือนั่งแต่ ครับผม ครับเดี๋ยวมาดูหลังรถกันนะครับ
พี่พูด ไปเลย
ครับ ภายด้านหลังก็จะมีพวก คอยล์ร้อนหรือคอมเพรสเซอร์แอร์นะฮะ
ครับ
ครับของเอ่อ เซ็นทรัลแอร์
อืม
อันนี้จะ เก้าพัน บี ที ยู ครับ เก้าพัน บี ที ยู ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเสริมฮะสำหรับขับกลางคืน
อืม
เรากลัว รถคันหลังจะไม่เห็นหรือมีอาจจะมีพวกดื่มอะไรเมามั่ง อันนี้จะให้ความสว่างฮะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า แอล อี ดี ผมใส่ไฟ แอล อี ดี
อ๋อเป็น แอล อี ดี หมดแล้วอ๋อ
ครับผมสว่างมาก สว่างมากทั้งเบรกทั้งไฟเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยครับคือจะเปลี่ยนหมดจะให้ความสว่างเน้นเน้นความสว่าง ครับส่วนนี้จะเป็นที่เก็บของฮะ เก็บสัมภาระต่างๆ
อื
ครับเก็บสัมภาระต่างๆคือ
มอ๋อเป็นส่วนเกี่ยวกับสายแคมป์เนาะ
คือห้องครัวจะอยู่ตรงนี้
อ่า
ครับห้องครัวจะอยู่ตรงนี้ คือไปไหนก็จะไม่อด <laughs> ทำกินเองได้
ครับก็เราก็ดีไซน์ง่ายๆนะเพราะเราทำเอง
ครับ ครับผม ครับ
วัสดุพวกนี้เป็นเป็นวัสดุเราเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้เรียกพลาสวูดฮะ
พลาสวูดอ๋อพวกนี้กันน้ำด้วย
ครับ พลาสวูดกันน้ำด้วยแล้วก็เบาทำง่าย
อืม
สามารถตัดได้ง่ายขึ้นตัดแล้วก็ ไม่ไม่ซึมน้ำไม่ไม่อมน้ำฮะ
โอเคครับงั้นขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
โอ้โหผมดูรถพี่แล้วนี่ คือเป็นรถ diy เนาะทำด้วยสองแขนสองมือของพี่
ครับทำด้วยสมองและสองมือ
ตอน อืมตอนนั้น
ครับ
เอ่อ ใช้เวลานานไหมครับในการทำ
เอ่อใช้เวลาก็คือหลังจากที่ได้รถมาแล้วนะฮะมันก็มีอาการเอาไปทำสี ทำสีทำนู่นทำนี่แล้วก็เปลี่ยนเครื่อง เปลี่ยนเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนอะไรมาระบบพวกนี้ฮะ ก็ทำมาเรื่อยฮะมันมันทำแล้วไม่ค่อยจบหรอก
อืม
มันจะไหลมาเรื่อยไอ้นู้นก็ต้องเติมไอ้นี้ก็ต้องใส่
อืม อืม
เวลาเราไปแคมปิ้งพอขาดอะไรแล้วนั่นอาจจะเป็นจะเป็นครู
อ่าแล้วก็มาเราจะเติม
ครับกลับมาแล้วก็จะมาเติมมาทำ
เหลือ เราก็ถอดออก
ครับแล้วก็มีการดัดแปลงแล้วก็ถอดออกถอดเข้าอยู่บ่อยครั้ง
ตอนนั้น
ครับ
บิวที่เป็นงานไม้เป็นงานเฟอร์นิเจอร์เนี่ย ราคาเท่าไหร่แล้วก็ ระบบไฟรวมกันแล้วสองอย่างนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับ บิวเอ่องานบิวกับระบบไฟนี้ก็อยู่ที่แสนกว่าบาท ครับ
อ๋อ
ระบบไฟระบบเอ่อห้องอ่าอะไรนะแอร์
อืมครับ
นะฮะอยู่ที่แสนกว่าบาท รถพอทำมาแล้วมันก็ต้องมาเปลี่ยนสีมาทำสีครับ
ครับ
ก็เบ็ดเสร็จรวมแล้วมันก็อยู่ที่ประมาณ สามแสนห้ากว่า
อ๋อรวมทั้งหมดนะทั้งบันไดทั้งออนนิ่ง
รวมทั้งหมดแล้ว ครับ
ทั้งอะไรด้วยเนาะ
ใช่ใช่ครับรวมเอาเอาบิลเก็บบิลไว้แล้วก็มารวมรวมรวมดู
แล้ว แล้วพอได้รถมาตอนนั้นเราไปเที่ยวที่ไหนบ้างครับ
พอได้รถมานะผมก็นู่นเลยครับขึ้นเหนือไปก่อน
อืม
ขึ้นเหนือไปก่อนลองรถทดสอบ
ครับ
มันก็อืมโอเคนะ แล้วก็การนอนในรถอ่ะมันปลอดภัย
อืม
ยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงด้วยนะครับถ้าไปเที่ยวอ่าลำพังผู้หญิงสองคนหรือเป็นครอบครัว
ครับ ครับ
ไปนอนในรถคือคือจบเลยครับ นอนในรถปิดประตูล็อกให้หมด เรามีแอร์หรืออะไรก็ว่าไปแต่มันปลอดภัยนอนแล้วสบายใจเหมือนนอนอยู่ที่บ้าน
ท้ายนี้ผมอยากให้พี่เนี่ยเชิญชวน
ครับ
ท่านผู้ชมที่กำลังคิดอยากจะออกแคมปิ้งอ่ะ ได้ออกมาสัมผัสบรรยากาศอย่างเงี้ยยังไงครับ
ครับครับมันก็ดีนะฮะคือคือผู้ที่ ผู้ที่อ่าอายุประมาณนี้แล้วหรือว่าเกษียณแล้ว เราต้องมีการไปรีแลกซ์หรือไปการท่องเที่ยวนะฮะ หลังจากที่เรางานตากตำ ทำงานตากตำมาทั้งทั้งชีวิตแล้วควรจะไปนะครับ ควรจะไปไม่บ่อยก็ต้องไป <laughs> นะ
พี่ได้อะไรจากการไปท่องเที่ยวครับ
ไปท่องเที่ยวนะฮะคือจะดีมากคือวันนี้เราเราตื่นที่นี่เห็นบรรยากาศตรงนี้ วันอีกวันเราไปตื่นที่นู่นเห็นบรรยากาศที่นู่น
ครับ
เราได้ความสุขได้เพื่อนฝูงครับได้พูดได้คุยได้แลกความคิดเห็นกัน
อ่า อ่า
และแล้วก็บวกเพื่อนไปอีก มากเหมือนกันนะ
ก็เรียกว่า
ครับ
ได้เจอสังคมแห่งการแบ่งปันและมิตรภาพ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ใช่
แล้วก็ถ้าเกิดถูกใจแลกไลน์กันก็ไปเที่ยวกันต่อ
อืมครับคนนู้นก็ดีคนเอ่อคนนู้นก็พี่น้องคุยกันแบบมิตรภาพ
ครับ อืม
ดีมากครับ
วันนี้ดีใจมากเลยที่พี่ตุ้มได้พารีวิวรถที่พูดกันตรงว่า
ฮะ
diy ทำด้วยเองกับฝีมือนะครับ
ครับผม
และผมคิดว่าคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนที่คิดอยากจะทำรถ คิดอยากจะกุกกล้า วันนี้เราจะก้าวข้ามผ่านตรงนั้นมา วันนี้พี่ตุ้มและผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตุ้มครับ
สวัสสวัสดีครับผม